สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับ อยู่กับช่องของบุญรอดดั้มTeamฮะ วันนี้บุญรอดพามาดูทีมงานของบุญรอดเองครับกับเจ้า PC 130 วันนี้เจ้า PC 130 เล่นขี้นะ ขี้โคหรือขี้ตมครับ นี่ ใกล้จะหมดแล้วครับเหลืออีกหน่อยหนึ่งครับ ถ้าเมื่อวานนี้โอ้โห ถ้าใครเคยเห็นจะรู้เลยว่า กองเยอะมากเลย ขี้โคลนอย่างนี้ก็มีประโยชน์นะครับเพราะว่า บางคนก็เห็นคุณค่าครับ นี่ฝาท้ายไม่งับครับมีเศษไม้ ไว้อยู่ ถ้าค้ำฝาท้ายไว้ถ้าฝาท้ายเปิดอย่างนี้มันก็ไปหกเรี่ยราดบนถนนเขาแหละ ต้องเอาออกครับนี่หัวหน้าเต้ยกำลัง ไปออกให้ครับ มันติดกระบะครับนู่น นู่น ดึงไม่ออก เปื้อนมือ มันค้ำฝาท้ายเวลามัน ปิดฝาท้ายมันปิดงับไม่สนิทครับ บางลุยกำลังจะ เดินเข้ามาเอาแล้วครับถือมีดมาพร้อม จะสับออกครับ ให้หัวหน้าเต้ยสับออกให้ฮะ เนี่ยฮะมันไม่งับครับ มันจะอ้าครับอ้าเวลาใส่ขี้โคลนลงไปปุ๊บมันก็จะ หล่นละเกะละกะบนถนนเขาครับ ทีแรกบุญรอดดั้มทีมว่าจะขุดลงลึกๆแล้วก็กวาดขี้โคลนนี่ลงไปฮะ แต่คือพอดี เข้าไปหาบางคนก็เข้าใจครับบางคนก็ไม่เข้าใจ คนที่เข้าใจเขาก็ว่ามันก็เปรียบเสมือนว่าปุ๋ยอย่างดีอย่างหนึ่ง แล้วก็ตากทิ้งไว้ ไม่เท่าไหร่ก็แห้งก็เปรียบเสมือนว่าเป็นดินฮะ ก็เลยเอาครับก็เป็นผลพลอยได้ของบุญรอดดั้มทีมนี่ครับที่ได้ขายขี้โคลนครับ เนี่ยนะครับ มีประโยชน์นะครับ แต่ยังว่าแล้วเราก็ต้องดูสถานที่ด้วย ที่โล่งๆตากแดดทิ้งไว้นั่นน่ะเหมาะสำหรับเอาแต่ถ้าไปเททิ้งหน้าบ้าน โอ้ยเขาด่าแน่เขาไม่เอาหรอกครับแบบนั้น นอกจากคนมีพื้นที่กว้างๆฮะ ที่ให้ขี้โคลนเทได้ เขาถึงจะเอากันครับ ทางนะเริ่มอยู่ตัวนะฮะ วิ่งมา2 วันแล้ว เริ่มอยู่ตัวนะครับ เดี๋ยวเราเอาขี้โคลนหมดปุ๊บทีนี้เราก็จะตักใส่ แบบงานเหมาไปครับ ดินก็ไม่ใช่น้อยๆนะ เยอะเลยครับนี่ เดี๋ยวให้ดูมุมกว้างก่อน นี่ฮะ แต่แปลกนะครับบ่อนี้ ปลาไหลตัวเดียวก็ไม่มี โอ้แน่นอนจริงๆฮะ ดูครับนู่น ใส่เสมอกระบะเลยฮะน่ะ ใส่มากกว่านี้ไม่ได้ลนข้างหมดออกตัวไปแล้วฮะ ไปแล้วครับ ใส่ขึ้นไปแล้ว นี่ขึ้นไปแล้วฮะ วันนี้บุญรอดดั้มทีมก็ยัง6ล้อยังคงวิ่ง6คันครับ ขาดบักตอซูโม่ กำลังซ่อมรถอยู่ครับเกี่ยวกับกระบะครับ ตั้งแต่กระบะ คดหรือว่าหักกำลังซ่อมอยู่ครับ เดี๋ยวได้ดูไปเรื่อยๆครับ ยังไม่ได้ปลาไหลเลยนะโอ้โห ถ้าใครได้ดูบ่อนี้จะเริ่มจะเห็นเลยฮะว่า ขี้โคลนเยอะขนาดไหน นี่ก็ชักเริ่มหมดหายไปแล้วฮะ เนื่องจากว่าตรงนี้ มีเหตุสุดวิสัยครับคือ อยู่ดีๆดินก็พังลงฮะนี่ฮะ เพราะว่าฝั่งนี้มันมีบ่อน้ำครับ น้ำบ่อฝั่งนี้แหละ ไหลซึมลงไปฮะ ก็เลย ทำให้พังฮะนี่ ฮะเสียเต้ยเอาไม้มาปักค้ำไว้นะ เนี่ยทีแรกดึงสโลปไปแล้ว ดึงแบบนี้ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว อยู่ดีๆพังลงมาฮะ แต่ยังดีที่ว่าไม่พังตอนที่แมคโครมายืนอยู่ข้างบนนี่ฮะ พอเดินออกไปได้หน่อยเดียวพังลงเลยฮะ นี่พยายามตอกไม้ตอกอะไรไว้เดี๋ยวเอาดินขึ้นมาใส่ถมให้ฮะ อ่ะเรามาดูอีกมุมหนึ่งครับในการตักขี้โคลนนะ ดูเอาครับ ความลึก ยังไม่พอนะ เจ้าของบอกว่ามีปัญญา เอาได้เอาไปเลยฮะ ความลึกนะฮะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจัดให้ฮะ นี่ค่อยๆฮะหน้ารถแมคโครนี่มอมแบมไปหมดฮะ โคลนเคยกระเด็นใส่ฮะ รถแต่ละคันนี่ไม่ต้องพูดถึง เล่นขี้โคลนก็อย่างเงี้ยแหละ อ้าวเต็มแล้วครับ แปดแล้วไหม นี่ ขึ้นไปแบบสบายๆไม่มีปัญหา ถ้าเอาขี้โคลนออกไปหมดปุ๊บก็ การทำงานก็จะง่ายขึ้นครับนี่ จากเมื่อวานเนี่ยอยู่ตรงขอบนี้เลยนะ เต็มหมดเลยฮะ นี่ก็คงเหลืออีกไม่กี่เที่ยวหรอก เต็มที่ก็น่าประมาณอีก20เที่ยวก็น่าจะหมดแล้วมั้งขี้โคลนเนี่ย โน่นเดี๋ยวขูดออกสักหน่อยหนึ่ง เพราะว่า ขี้โคลนมันหล่นไปครับเดี๋ยวมันจะลื่น ถากออกสักหน่อยฮะ ดูครับสภาพรถแต่ละคัน มอมแมมกันไปหมด ไม่เป็นไรครับ ได้ตังค์ครับ ขนขี้โคลนแต่ได้ตังค์ครับทำไปเถอะครับอันไหนมันทำแล้วได้ตังค์ทำไปเลยฮะ ถอยมาแล้วครับเสียทูล นี่จะต้องเอาดินแห้งๆ ปิดก้นก่อนนะปิดท้ายไว้ก่อนครับ เนี่ย เสียเต้ยจะทำอย่างนี้ทุกคันครับ การไม่ให้ดินมันไหลลงท้ายกระบะครับไม่ให้มันรั่ว จะต้องเอาดินแห้งก่อนหลังจากนั้นก็จะเอาขี้โคลนใส่ไปฮะ เนี่ยแบะเลยฮะ ใส่มากไม่ได้นะต้องใส่เสมอกระบะครับ แถมอีกนิดแถมอีกนิด ไป เนี่ยฮะทีนี้มันโล่งไปหมด การทำงานก็จะง่ายขึ้นแล้วฮะ ตายไปแล้วฮะ บ่อลูกนี้พื้นที่ก็ประมาณเกือบไร่ฮะประมาณไร่ได้ฮะ ที่ขุดเนี่ย ดินยังเหลืออีกเยอะครับ บรรดาหกล้อก็ จอดรอแล้ว เพราะว่ามันเทไม่ไกลครับใกล้ๆ ประมาณ300 เมตรครับที่เทขี้โคลนของทีมงานบุญรอด นี่ครับ จะต้องเอาดินแห้งปิดท้ายไว้ก่อน กันขี้โคลนไหลฮะ เต็มแล้วครับออกแล้วครับ อ๋อลื่นลื่นลื่น มันจังหวะที่โคลนลงไปใส่ทางครับก็เลยลื่น เราก็ได้เห็นแล้วครับสภาพของบ่อกับทีมงานของบุญรอดดั้มทีมครับ ว่าไปถึงไหนแล้ว วันนี้เล่นขี้โคลนครับ เดี๋ยวหมดจากขี้โคลนเดี๋ยวเราต่อด้วยงานเมาจัดหนักจัดเต็ม เดี๋ยวเป็นอันว่าคลิปนี้บุญรอดดั้มทีมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝากด้วยนะครับฝากติดตามบุญรอดดั้มทีมด้วยนะครับ สวัสดีครับ